วันนี้เราจะมา boost productivity ของเราบนคอมพิวเตอร์ Windows System นะครับ ด้วย PowerToys PowerToys นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่จะเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็เพิ่ม shortcut ให้กับคอมพิวเตอร์ Windows ของเรานะครับWindows Operating System นะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดาวน์โหลด PowerToys ผ่าน Microsoft Store หรือ GitHub ก็ได้นะครับ ลิงก์ก็ประมาณนี้ หลังจากเราดาวน์โหลดตัว PowerToys นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ มี Always on Top Awake Color Picker โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วนี่คือแบบว่าดาวน์โหลด 1 โปรแกรมได้ทั้งหมดนี้เลยครับ ฟรีด้วย แล้วมาเริ่มต้นด้วยอะไรที่เบสิกกันดีกว่านะครับ Always on top นะครับ การที่เราจะนำตัวไฟล์หรือ Windows ของเราเนี่ย อยู่ข้างบนตลอด ยังไงเหรอครับ สมมติว่าผมอยากให้ตัว Windows เนี่ย หรือตัว Chrome Tab เนี่ย อยู่ข้างบนตลอดเวลานะครับ Always on top นะ ผมก็กด Windows Control T แล้วเขาเนี่ย แม้ว่าผมอะจะกดอะไรใช่ไหม อันเนี้ยก็จะ always on top นะ อ่ะ สมมติว่าถ้าผมไม่มีนะ Control Windows T นะ อันนี้ก็จะหายไปเลย จะอยู่ข้างหลังตัวนี้ ต่อมานะครับ Color Picker นะ อันนี้คือสายกราฟิก สายตัดต่อ สาย whatever ที่ต้องใช้สีนะ Windows Shift C แล้วตอนเนี้ยเมาส์ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัว eyedropper สมมุติว่าผมอยากได้ส้มอันนี้ฟึบเขียวปุ๊บ ของ Spotify นี่ หลังจากเราเลือกนะครับ Hex RGB HSL นะครับ แล้วก็เลือกเฉดของสีเราได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว crop and lock การที่เราจะมา crop Windows หรือไฟล์ของเรานะครับ ให้มันเล็กลง สมมุติว่าผมอยากมีตัว Spotify นะครับ อันเล็กๆเนี่ยอยู่ล่างขวาของจอเราอ่ะ ผมก็จะเป็น Windows Control Shift R นะครับ ตรงนี้แป๊บ ว้าว แปลว่าเนี่ยผมก็จะเล่น Reddit เล่น Facebook เล่น Twitter แล้วก็ยังมีตัว Spotify ข้างล่างนี้ได้ โอ้ยเท่ ก็ไม่ได้ยากนะ ตอนแรกผมก็คิดว่ายาก ต่อมานะครับ อันนี้คือเปลี่ยนชีวิตของผมเลยนะ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยควรจะอยู่ในพื้นฐานของ Windows ตั้งแต่แรกก่อนนะ ตัว Image Resizer นะครับ ก็คือการที่จะเปลี่ยนขนาดของรูปภาพเรา สมัยก่อนนะครับ ผมอาจจะนำรูปภาพเนี่ย ไปบนเว็บไซต์ Canva Adobe Express แล้วก็ resize แล้วก็ export ซึ่งใช้เวลานานมากเลย แต่หลังจากเรามี PowerToys นะครับ เราคลิกขวารูปภาพ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ ไปที่ resize with image resizer ปั๊ม แล้วก็จะมาเลือกว่าอยากให้รูปภาพของเรานะครับ เป็น1366คูณ768 พิกเซลหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ Custom ได้เลย หรือว่าเหมาะสมสำหรับโทรศัพท์ This is super เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์บ่อยๆ ในเรื่องของรูปภาพแล้วกันเนอะต่อมานะครับก็จะเป็นตัว mouse utility นะครับ ก็คือการที่เราจะมาปรับ setting ของเมาส์ของเรา ก็จะคล้ายๆเหมือนตัวที่มันมีมันใน setting ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแบบเพิ่มฟีเจอร์นิดนึง อย่างเช่นตัว enable find my mouse นะครับ ก็ control สองรอบมับมับอันนี้เราก็คุ้นเคยกันแล้วนะครับ เปลี่ยนหน้าตาเขาได้ จะให้สปอตไลท์ของมันเป็นสีดำแล้วก็ข้างๆเป็นสีขาวได้อะไรแบบเนี้ย oops นี่ฮะ Spotlight Behavior เข้าใจแล้วทำไมถึงเรียกว่าเป็น Power Toys มันเป็นอารมณ์เหมือนของเล่น Toys นะ แต่ว่าคือมัน give power ในการ productivity ที่ดีสำหรับคนที่จำ shortcut ไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะมีตัว shortcut guide นะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัว activation ได้นะ ไม่ต้องเป็น Windows Shift F12 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ทุกคนถนัดเขาก็จะบอกว่า shortcut มีอะไรบ้าง very good และนี่ก็คือ Power Toys นะครับ โปรแกรมที่จะเพิ่ม productivity หรือเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ ให้กับ Windows OS นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ลองโหลดดู